สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท Channel C บริษัท Neverland Creation เสนอ โครงการรวมใจคนไทยรักแผ่นดิน
เราทุกคนอยู่ในโลกใบเดียวกัน ใต้กฎธรรมชาติเดียวกัน เคยคิดสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเราต่างจิตต่างใจ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์แตกต่างกันไป ใครบางคนหนอ ช่างสมมติเงื่อนไขแห่งความต่าง ขึ้นมากำหนดกฎเกณฑ์แบ่งแยกพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นสีผิว ชนชั้น ฐานะความเป็นอยู่ และอีกมากมาย จนดูเหมือนว่าพวกเราพากันลืมไปหมดแล้ว ว่าเราอยู่ในโลกใบเดียวกัน จะดีแค่ไหน หากเราระลึกได้อยู่เสมอ ว่าเราทุกคนเหมือนกัน มีพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดวงเดียวกัน แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรให้เป็นสุข และเป็นความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ม้า
ะสวัสดีค่
สวัสดีจอยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ กับคนไทยรักแผ่นดินปีที่ ห้า ในมหัศจรรย์แห่งความเชื่อเรื่องศรัทธาปาฏิหาริย์เพื่อแนวทางสู่ความสุขอันแท้จริงและยั่งยืนครับ และในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ สอง แล้วต่อจากคืนวานครับ
ใช่แล้วค่ะ จากความสำเร็จที่รุ่งโรจน์ของดรอาจองค์นะคะ ในการคิดโครงการให้กับองค์กรนาซาค่ะ พี่ม้ากับอ้นเชื่อไหมคะว่าองค์การนาซาเนี่ยเสนอรายได้ให้ท่าน หนึ่งล้านบาทต่อเดือนค่ะ
อืม
โอ
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งตกใจครับ
้
ไม่ใช่แค่นั้นจอยพอท่านออกแบบระบบการลงจอดยานอวกาศบนดาวอังคารได้สำเร็จ ท่านก็ตัดสินใจลาออกและกลับมายังเมืองไทย
อืม
อืม
อืม แต่ก็ถูกโน้มน้าวให้อยู่ต่อด้วยอัตรารายได้ที่อัดฉีดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก ยี่สิบ เท่าของรายได้เงินเดือนเดิมครับ
เท่ากับเดือนละยี่สิบล้าน
อืมฮึประมาณนั้นเลยครับ
โอ้แม่เจ้าโอ้ยแล้วท่านว่าไง
อืม ท่านว่ายังไง ถ้าเป็นคุณผู้ชมแล้วครับ ในกรณีแบบนี้ คุณจะเลือกอะไรครับ
แต่สำหรับดรอาจองค์นะคะ ท่านเลือกที่จะมีความเชื่อในศรัทธาของตัวเองค่ะ ศรัทธาในความเชื่อคุณค่าที่มีในมนุษย์นะคะ ท่านเลือกความสุขแท้จริงแบบยั่งยืนตามแนวทางในหลวงของเราค่ะ
คือจากการที่ ผมฝึกสมาธินั้นนะครับ ได้เห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงจากเด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่ง ก็สามารถเรียนหนังสือได้ นะฮะ ทำได้ที่หนึ่งด้วยซ้ำไป นะครับ จากการที่เราเป็นเด็กเกเร เรากลายเป็นคนดีขึ้นมา เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเห็นแล้วว่า เราจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน คนที่เขายังทำไม่ได้ คนที่เขามีความทุกข์นะครับ ผมเลยตั้งปณิธานไว้ว่า ผมจะขอตกนรก แต่เมื่อตั้งปณิธานไว้แล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆ เพื่อให้เขาพ้นจากนรกหรือช่วยมนุษย์ให้เป็นคนดีขึ้นมา มีความสุขมากๆในจิตใจเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลานานทีเดียว นะฮะ ลองทดลองนู่น ลองทดลองนี่ ทำหลายอย่างครับนะฮะ แต่มันก็ใช้เวลา นะครับ เวลาผ่านไปเป็นสิบสิบปี ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ
มีศรัทธาความเชื่อที่จะทำโรงเรียนเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดี เพื่อให้ในหลวงของเราทรงมีความสุข แต่ก็ยังทำไม่ได้ค่ะ
ว่าแล้วปะไรน่าเสียดายจริงๆเลยอะไรกันเงินเดือนตั้งยี่สิบล้านต่อเดือนเนี่ยนะโอ้โหด็อกเตอร์ท่านเนี่ยนะน่าจะอยู่ที่องค์การนาซาเนี่ยอีกสักปีสองปีสามปีให้ได้เงินเยอะๆนะ
อืม อืม
กลับมาจะสร้างโรงเรียนอีกสักกี่โรงเรียนก็ได้ยังเห็นจะยาก
แต่ใครจะรู้จริงไหมครับ ชีวิตมันก็ไม่แน่นอน บางทีเนี่ยปัญหามันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้
ใช่แล้วค่ะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินค่ะ แต่อยู่ที่วิธีการค่ะ วิธีการว่าจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ในระหว่างที่ยังไม่รู้เรื่องของวิธีการ ท่านจึงทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าดี และก็รู้สึกอยากทำ ทำไปเรื่อยๆ หลายๆ หน้าที่ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นนักการตลาดระดับผู้อำนวยการ เป็นนักแสดงระดับพระเอก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักการเมืองระดับสสถึง สาม สมัยด้วยกันครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านก็ยังได้รับเชิญค่ะ ไปบรรยายธรรม แล้วก็การนั่งสมาธิตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ และท่านก็ยังได้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ เกี่ยวกับต้นไม้ ว่าต้นไม้นะคะ ที่ได้รับการแผ่เมตตาเนี่ย จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นไม้ทั่วไปหรือเปล่า จนหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยนะคะ พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งค่ะว่า ด็อกเตอร์หนุ่มสติเฟื่องเพี้ยน
เราทำการทดลองแผ่เมตตาให้กับต้นไม้ นะครับ หนังสือพิมพ์เกิดมารู้เข้า เขาก็เลยพาดหัวข่าวเลยนะครับนะฮะ ด็อกเตอร์หนุ่มจุฬาสติเฟื่อง นะครับ เพราะผมสอนอยู่ที่จุฬา นะครับ แต่ เราก็ไม่ท้อแท้ละครับนะฮะ เพราะก็เข้าใจว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่เข้าใจ วิธีการที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมของเรานะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องอดทน เราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะ ทำให้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้
แม้ว่าจะเป็นด็อกเตอร์สติเฟื่องในสายตาของใครบางคนนะคะ แต่ว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ดรยังคงยึดมั่นในศรัทธาที่จะสร้างคนให้เป็นคนดีนะคะ โดยมีความเชื่อค่ะว่าการสร้างคนดีให้เป็นคนเก่งนั้นง่ายกว่า แล้วก็มีประโยชน์มากกว่าการสร้างคนเก่งให้เป็นคนดีค่ะ
ครับผมจนวันหนึ่งนะครับดรได้มีโอกาสเข้าพบท่านสายบาบา ผู้นำทางจิตวิญญาณด้านพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดียนะครับท่านสายบาบาก็ได้มีคำกล่าวต่อท่านดรเป็นความหมายที่ดีมาก แล้วก็มีคุณค่ามากเลยทีเดียวนะครับท่านกล่าวกับท่านดรว่าชีวิตจากนี้ไปขอให้เน้นทำเรื่องการศึกษาครับ
หลังจากที่ผมพยายามจะทำนู่นทำนี่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง นะผมได้ไปที่ประเทศอินเดียแล้วก็มีโอกาสได้พบกับท่านไสบาบา เป็นครั้งแรกท่านไม่รู้จักผมผมไม่รู้จักท่าน แต่ท่านจ้องหน้าผมสักประเดี๋ยวหนึ่ง เสร็จแล้วท่านก็พูดออกมาว่า ในชีวิตที่เหลือ ขอให้หันมาสนใจ การศึกษาของเด็ก นะฮะ พอผมได้ฟังแค่นั้นผมก็รู้สึกว่าใช่แล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มทำงานช่วยเหลือเด็กนะครับช่วยให้เขากลายเป็นคนดีขึ้นมา
จากวันนั้นนะคะสู่การลงมือทำจริงค่ะ ด้วยจุดเริ่มต้นนะคะ ทดลองแล้วก็พยายามไปเรื่อยๆค่ะ จนสำเร็จเป็นโรงเรียนสัตยาไสนะคะ โรงเรียนที่พ่อแม่จะต้องสอบแทนเด็กค่ะ โรงเรียนประจำนะคะ ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง จนถึงม หก ที่นักเรียนทุกคนเรียนฟรีค่ะ
และที่พิเศษก็คือว่าเด็กนักเรียนที่นี่ทุกคนนะครับจะได้รับการฝึกสมาธิเพื่อยกระดับจิตให้เกิดปัญญานะครับเพื่อจะได้เรียนรู้ได้ว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ เพื่อจะได้มีความสุขที่แท้จริงในการใช้ชีวิตครับ
ใช่แล้วค่ะ สัตยาไสนะคะ โรงเรียนแห่งความเชื่อค่ะ ที่ว่าการสร้างคนดีให้เป็นคนเก่งนั้น มีประโยชน์มากกว่า และก็ง่ายกว่าการสร้างคนเก่งให้เป็นคนดีนะคะ จะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ค่ะ คุณติ๊กเจษฎาภรณ์แล้วก็ทีมงาน Navigator นะคะ ยกกองไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ